สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับที่เกมใหม่ครับนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กัน map Beyond Perception นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น map ที่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้แบบแนวอะไรก็โหลดมาเล่นดูนะครับเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยลองโหลดมาเล่นดู นะครับ โอเค Beyond นะครับ เอ๊ะนี่อะไรเนี่ยรอยอะไรเนี่ย โอเคช่างมันนะครับ โอ้มี อะไรก็ไม่รู้เลย ท้องฟ้าข้างนอกก็ยังกับอยู่บนยานอวกาศอย่างนั้นน่ะ โอเคแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดิน เอ๊ะเจอจุดนี้อีกแล้ว อ้าว02เอ๊ะนี่มันอะไรเนี่ย ภาพวาดเหรอ นี่มันภาพวาดนี่นะ อ๋อ รู้สึกว่าจะมีแต่ภาพวาดร่วงหล่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็มี รูลอยๆแล้วก็มีสี่เหลี่ยม อะไรเนี่ย ไม่เป็นไร02มันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ เป็น Minecraft แนวเฉียง นะครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอเค โอ้ ทางนี้มีทาง นะครับเราก็เดินตามทางไป อู้ ทำไมมันมืดจังเลย โอ้ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ ข้างหน้ามีแต่แสงไฟ แสงไฟเต็มหมดเลย อย่างกับไอ้นี่เลย แคทวอล์กนะเวลาเดินจะมีแบบแสงรอบๆทาง เฮ้ยข้างหน้า มันคืออะไร เราจะห่างจากจุดนั้นมาเยอะแล้วนะโอเคไปข้างหน้าดีกว่านะครับเราไม่ควรหันหลัง โอ้ โอ้โห แผ่นกระจกบานใหญ่ โอ้บานใหญ่มาก มันใหญ่จริง อะไรเนี่ยท้องฟ้า นะครับนี่มันอะไรอ่ะ โอ้ Amazing สุดยอดเลย แม่ มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่บอกไว้ก่อนมันสุดยอด เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ what เฮ้ยมันโอ้ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยข้างหน้า ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ นี่ เขาบอกว่า ให้ยืนอยู่บน สี่เหลี่ยมสีดำแล้วก็มองที่รูปภาพ อย่างนี้ใช่ไหม โอเคแล้วก็มองรูปภาพโอ้ กด F1 อ๋อ โอเคเขาบอกกด F1 แล้วก็บอกว่า ให้เดินข้างหน้าเพื่อไป step ต่อไปจึ๊บอ้าวโอ้เมื่อกี้เขาบอกให้ปรับ render 8 แล้วก็ smooth light off นะ smooth light off off แล้วโอเค แล้วไงต่อ กราฟิก fast ปรับแล้วอันนี้ <laughs> อันนี้น่าจะห้ามโกงแหละ โอเค ไป100ปรับแล้วโอเค เดี๋ยวโอ้ เขาบอกให้กด F1 ในการเล่น โอเคเราไปไหนดี ผมว่าผมเอ้ยตรงนี้ไปแล้วเราไปตรงนี้ดีกว่าทางนี้ดูมีอะไร เอ้ยBeyond นะครับ Beyond 2 เดี๋ยวเขาโอ้ โอ้โอ้ กด Q เพื่อ exit level เฮ้ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน โอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่เราก็อยู่เกม Minecraft อยู่นะครับเนี่ย โอ้โหเขาบอกว่าถ้ากด Q เพื่อ ออกจากเลเวลนะครับแต่ว่าเรายังไม่ออก นะครับอะไรอ่ะ มีอะไรด้วย อ๋อเป็นชื่อTranquility อ๋อน่าจะเป็นด่านๆไปนะครับโอเคผมเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันเอ้ยดูน่ากลัว จะเริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน อู้ โอ้โห อะไรกันหรือนี่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่าน่าจะเดินตามสีแดงไปนะครับน่าจะตามสีแดงไป เอาจริงๆก็ผมตาละอ๋อ เดินได้เดินได้โอ้ แมปแห่งการตาลายชัดๆเลย โอเคจึ๊บจึ๊บ อึ๊บอึ๊บอ้าว ให้ตายเฮ้อเรา เดี๋ยวแป๊บนึง ฮึบอึ๊บอ้าว เดี๋ยวผมขอ เราต้องไปข้างหน้านั้นให้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเดินย่องๆก่อน ให้รู้ว่า limit อยู่ตรงไหน เอาอ๋อ ฮึบโอ้ไม่โดด โอ้ไม่คิดว่ามันจะมี map แนวนี้อยู่มันจะมีอะไรแนวนี้อยู่ในโลกด้วยฮึบอึ๊บโอเค ผมว่าน่าจะเดินเดินแล้วก็กระโดดไปเหมือนเดิมปะ หรือไม่ต้อง ไม่ต้อง โอเคหวังว่าคงไม่มีอะไรให้ตกนะผมจะกดชิปเดินไป ตรงนี้ตกนะ โอเคไปตามทางสีแดงเลย นะครับเหมือน Mirror's Edge เลยนะครับ Mirror's Edge ต้องตามอะไรสีแดงไป โอเค ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ น่าจะต้องโดดสินะ ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็เดินไป ไปยังสีแดง เอ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นโอ้เยี่ยมโอ้ติด นะครับ กดชิปเดินดีกว่านะจะได้ไปถึงมันจะช้าแต่ว่าช้าแต่ชัวร์ นะครับ ไปตรงแดงนี้ใช่ไหมหวังว่าคงไม่ตกนะ ตอนนี้ผมยังพยายามกดชิปเดินอยู่นะครับไม่รู้ว่า sticky key จะเมื่อไหร่ โอเคผมว่ามันไปทางนี้แน่นอน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร เอา โอ้ย ให้ตายเหอะเดินมาตั้งไกลกลับไปเริ่มใหม่หรือนี่ โอเคเพลงก็ติดติดดับดับ ต้องมานั่งเริ่มใหม่ หรือว่าเราไม่ต้องกระโดดตรงนี้เราก็สามารถเดินอ้อมไปได้ พยายามดูอยู่ อ้อมไม่ได้ก็ต้อง ฮึบอึบเอ้า ตาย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  ฮึบอึบโอเคแล้วก็เดินไป เราต้องกดชิปเดินไว้อย่างเดียวเนี่ยไม่งั้นเราอาจจะตกตอนไหนก็ไม่รู้ โอเคเฮ้ยเฮ้ยไม่ตกนะ โอเคไม่ตกไม่ตก คือมันเป็นแมปหลอกตาเราอ่ะค่อนข้างจะหลอกตาเราได้ 100% เลยเนี่ย โอเคเฮ้ยตรงนี้โดดได้ ปึ๊บโอเค ไปทางไหนดี เอาไปทางนู้นก่อนแล้วกัน โอเค พอจะเห็นเป็นลางๆบล็อกได้อยู่ นิดนึง โอเคแล้วก็เดินตรงไป นะครับเมื่อกี้เราเดินไปทางขวาเอาไปทางซ้ายเราตกใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเดินไปทางขวาดูบ้าง โอเค ดิ่งดิ่งดึง คือ หวังว่าผมคงไม่ อันนี้เป็นบล็อกใช่ไหมไม่ใช่เรา โดดไปนี่ตกนะ อึบอึบโอเค บล็อกนะโอเคอึบอึบโอเค อ๋อ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อ อ๋ออะไรอ่ะ ผมว่ามันยังไม่มีอะไรแตกต่างโอเคนี่อะไรอ่ะ มันเป็นรูปเหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์แล้วก็มีศูนย์ นะครับโอเคลองไปดู ไปเลย อือหือ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห ลายตาจริงๆเลย ตรงไปหรือเปล่านะ ไม่ใช่ ไปไงดีอะ เฮ้ยไปไงอะ ด่านนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าผมสายตาปกติโอเคเล่นได้ ทางออกอยู่ไหนอะ โหมีอะไรให้ปีนไหม ขอที่ปีนหน่อย ผมว่ามันน่าจะมี ประตูลับอะไรอยู่ในนี้ก็เป็นได้ ในนี้มีประตูลับไหมไม่มี ไม่มีอะไรเลย เอ้านี่มันคืออะไร ไม่น่ามีอะไรโอเค เป็นว่าแมปนี้ไม่มีอะไรนะครับหลอกให้เราตาลายเล่นเฉยๆ โอเค งั้นลองไปนี่ก่อนละกันนะครับ diamond อะไรก็ช่างมันเถอะไป ชั้นหนังสือ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ โอเค ผมว่าเราคงต้อง อันนี้จะตาลายนะกว่าอันเมื่อกี้นะอันเมื่อกี้นี่คือมองแทบไม่ค่อยออกเท่าไหร่ โอเคเราต้อง น่าจะไปสักทาง โอเคฮึบโอเคจึ๊บโอเคอันนี้ตาไม่ค่อยลายเท่าไหร่พอจะรู้อยู่ว่าอันไหนบล็อกอะไรเป็นบล็อกอะไร นะครับ จึ๊บจึ๊บเราต้องไปทางไหน โอเคไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้แล้วกัน มันจะมีปุ่มให้กดไหมโอเคเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคทางนี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ข้างหน้ามีอะไรไม่มีอะไรนะโอเคเดี๋ยว หาทางไปได้ก่อนปึ๊บปึ๊บ ไปทางนี้ทางนี้โอเคอ้าว ผิดทางเอาใหม่ จึ๊บเราจะตกไม่ได้เด็ดขาดตกเราก็คือจบเลยเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ไปทางนี้แล้วก็ ทางนี้แล้วกัน เฮ้ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เดินไปได้ปะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรเอ้ย โอ้ยโอ้ทางลง เราไปหาเขาได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เขาทำอะไรอ่ะ เขาจับมือกัน ชูมือขึ้นฟ้าโอเคทางนี้เป็นทางลง โอเคเราไปทางนี้ก็ได้ทางลงพอจะเจออะไร อ้าวเป็นกรรมไม่ใช่นี่มันทางหลอกดาวนี่ว่ะ หลอกดาวมันหลอกดาว เอ้ย เฮ้ย เขาให้เรามาทำอะไรอ่ะ คงไม่ได้มาหลอกเราเล่นนะใช่ไหมเจ้าหนู เจ้าหนูตอบฉันที อ้าวเวรกรรมนี่มันทาง ตัน เมื่อกี้โอเค โอเคขอกลับไปที่เดิมผี ด่านแรกมันดูผ่านง่ายมากเลยแต่พอมาด่านต่อไปนี่มันอะไรวะ โอ้โห โอเคออกก่อนแป๊บหนึ่ง ผมว่าผมไปหาด่านที่มันดูง่ายกว่านี้หน่อย อะไร step forward หุยด่านนี้ Deep Void สีเงินน่าสนใจไปก่อน อะไรเนี้ย ลงได้ไหมลงอันนี้น่าจะเป็นจุดขึ้นโอเคโอ้โหไม่น่าใช่จุดขึ้นละโอเคเราคงต้องลงไปสินะ เอาลงไม่ได้เวรกรรม อ่ะลองตกไปดู เราลงมาถึงนี่แล้วไงต่อ อ้าวเวรกรรมไม่ใช่ขึ้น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  โอเค อึ๊บโอเค ถึงจุดนี้แล้วปุ๊บ อ๋อคือกระโดดลงไปถึงสีน้ำเงินใช่ไหมได้จัดไป โอเคขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันตั้งหลักพร้อมฮึบจึ๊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 บถึงไหม ไม่ถึงเว้ยเอาใหม่เอาใหม่ โอเค จึ๊บ ด่านนี้คง มันไปยังไงเนี่ย ปึ๊บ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  ไม่ถึง มันใช่หรือเปล่า มันใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่ามันไม่ได้ให้เรากระโดดลง มันไม่มีพาครัวให้ไปเลยเหรอ เอ้าไม่ใช่ โอ้ย รู้สึกว่าออกมา2แมปรู้สึกเราจะยังไม่เจออะไรดีๆเลย เราต้องไปข้างหน้าให้ได้อะแต่มันยากมากเลย หรือเราต้องกระโดดไป ลงตรงนู้น ลองเสี่ยงดูแล้วกัน ปึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ้าวไม่ถึง เฮ้ยมันมี ไป เย้ เราต้องผ่านได้สักด่านสองด่านอะ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อผมเห็นแล้วละอ่ะจึ๊บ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  อ๋อ มาทางนี้นี่เองก็ว่าอยู่ โอ้โห อ๋อ เราเข้าใจแล้ว เวลาผ่านด่านอะกรอบมันจะเป็นสีทองเวลาเราผ่านด่านไหนแล้วกรอบมันจะเป็นสีทอง โอเค นะครับอะไรต่อดี เป็นแบบโคตรหลอกอภิมหาการหลอกตาเลย ต้องคนตาดีๆเนี่ยผมเอาด่านไหนดี สีเขียวดีไหมก็น่าจะดีนะเขาบอกว่าสีเขียวเป็นสีที่สบายตา อะไรพิวล่า ลุยส์ ผมอยากได้แบบที่มันดูได้แล้วสบายตาผมว่าผมจะเล่นสีเขียว คลิปละแมปดีกว่านะครับเป็นการพักสายตาไปในตัวด้วย นะครับ โอ้ยมีด่านต่อไปด้วย โอ้แค่นี้ก็ยากละ เดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวลองไปดูสีแดงก่อนแล้วกันว่าสีแดงมันผ่านยังไงผมคาใจมาก มีห้องสมุดด้วยโอเคไปสีแดง ไปเลย โอเค เป้าหมายเราคือเราหาทางออกให้ได้ ตึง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  เพลงมันเล้าหรือ แป๊บหนึ่ง ผมพยายาม คือมันน่าจะขึ้นให้ตรงมันน่าจะให้ขึ้นตรงนี้ไป ใช่ไหม มันได้ทำยังไงของมัน เอาละครับนี่มันแบบแนว puzzle illusion นี่นะ มันอาจจะมีทางขึ้นเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะครับเราต้องมองดีๆ มันอาจจะมีทางมันอาจจะมีทางลาดสักทางนี่หว่า ทางแบบทางหลังเสาอะไรประมาณนี้ มันน่าจะมีทางขึ้นไปตรงนี้ได้ดิ พยายามไต่ขอบก็แล้วอะไรก็แล้ว เดินมันทุกมุมนี่แหละอ่ะ ตัวติดกำแพงเป็นอะไรไปละ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่น่าใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่โอ้ย เดี๋ยวแล้วนึง โอ้ ตึงตึงตึง ขึ้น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  เอา หนึ่งหนึ่ง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอา เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนผมไต่ออดมันน่าจะมีกระไดตรงนี้ แบบผมว่าผมรู้สึกว่าผมเจออะไรบางอย่าง เออมันเหมือนทางนี้มันจะขึ้นได้อะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยมันจะดึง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  แล้วก็ตกลงมา มันน่าจะมีบันได ไม่ใช่บันได เอาเราลองเดินหน้า อ้าวเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกว่าผมเหมือนผมขึ้นนะ หรือแบบมันหลอกเอ้ยเดี๋ยวหนึ่ง เหมือนแมปมันหลอกตาเรายังไงชับกล เด้งเด้งผมว่าผมลองไปดูช่องอื่นก่อนดีกว่าเผื่อจะมีบันเผื่อจะมีทางขึ้น โอเคทางนี้อ่ะ เนี่ยเวลาเดินมันรู้สึกว่ามันจะขึ้นไปนิดนึง หรือว่าเราคิดเอง เราน่าคิดเอง เราไม่สามารถเปลี่ยน Resource Pack ของเขาได้นะครับเพราะว่า map มันถูกตรึงไว้กับ Resource Pack มันResource Pack ของเขาแล้วนะครับ ไปยังไงวะ ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมขึ้นนะ ผมได้ขึ้นอ่ะ นี่อ๋อมันไม่ได้รู้สึกเหมือนว่าขึ้น มันเป็นการหลอกตาเรา เหมือนว่ามันหลอกตาเรา เหมือนว่าเราได้ขึ้นแล้วแต่ที่จริงไม่ได้ใช่ยังไม่ได้ขึ้นเลย เป็นกรรมและโดนหลอกตาจนได้ แมปนี้ไม่เหมาะกับการเล่นตอนคืนเลยเนี่ยโดยเฉพาะตอนปิดไฟไม่งั้นสายตาเสียได้เนี่ยแต่เราเล่นตอนเช้าเปิดไฟจ้าขนาดนี้แบบ เฮ้ย แป๊บนึงมัน step by step อะไรสักอย่าง มันมีทางขึ้นที่มันแบบ โอเคโอเคไหม อ่ะโอ้ยเดี๋ยว อ๋อ โอเคมันมีทางเข้าอยู่ในรูนี้อยู่ โอเคเดี๋ยวลองไปดูเสาอื่นดู โอเค แล้วไงต่อ รูอื่นมีไหม เสาอื่นเผื่อจะมีไม่ใช่รูอื่นเสาอื่น รูในเสาอะไรถูกละ ไม่มีไม่มี คือทีนี้เหมือนว่าเราได้ไอเทมอะไรบางอย่างแล้วเราต้องออกไปหรือว่ามันไม่ใช่ ผมพยายาม เอาตัวติดกำแพงไว้เผื่อจะเจอพลังงานบางอย่าง เนี่ยผมเจอรูนี้แต่ว่ามันไปยังไง มันอะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ ทำท่าเหมือนจะปีนก็ไม่ใช่จะคานก็ไม่เชิงอ๋อนี่ไงทางออก แหม โอ้โธ่ผ่านง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ได้กรอบสีทองแล้ว นะครับโอเคตบท้ายด้วยด่านสีเขียวสบายตาสบายสบายสบายตานิดนึงโอเคผมเอาเป็นด่านลุยลุยแล้วกัน ลุยโอเคเงียบ สีเขียวสบายตาตรงไหนเนี่ย โอ้ด่านนี้ชิวๆ จึ๊บจึ๊บโอ้ด่านนี้ง่ายๆครับง่ายๆอ๋อไม่ง่ายมั้ง เฮ้ยเราต้องลงจริงเหรอ แหม พอมันเริ่มสูงไปมันก็เริ่มเรียกว่ามี illusion นิดหน่อยละโอ้ เดี๋ยวผมขอประเมินก่อนแป๊บหนึ่ง จึ๊บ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  ฮึบฮึบโอเค ไม่โอเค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 อย่างแรงเลยจึ๊บ ฮึบ ฮึบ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  อ๋อแล้วมันต้องกระโดดขึ้นจากตรงนี้ปะวะ อ๋อตรงนี้มีอ๋อตรงนี้มีรูอะไรบางอย่างด้วย แล้วจะให้เรากระโดดทำไม เพื่ออะไรอยู่เนี่ย เพื่อ คือให้กระโดดทำไมมันมีทางไปตรงๆโอ้ตายแล้ว โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่สนใจจะเล่นแบบนี้ก็สามารถเอาลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ